สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Grounded นะครับ เด็กจิ๋วผจญภัยนะครับอุ้ยนั่นอะไรอ่ะพี่แม็ปซี่
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
มิโมล่าปะ
มิโมล่าเมกาอ๋อเป็นมิโมล่าปกติไม่ใช่เมกามิโมล่าปกติแฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปลงไปกัน
ใช่ไหม โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆลงไปที่แลบข้างล่างนะครับ แต่เพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับว่าต้องใส่หมวกประดาน้ำอะไรเรียบร้อยตีนกบให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆไปเลย
ใช่
โดดลงมาไม่เป็นไรนะครับ ตกน้ำไม่ตาย
อุ้ยลึกมาก
ใช่ลึกมากเลย
ใช่ตกมาลึกมาก <laughs> ตกแบบจมดิ่งลงมาเลยอะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีการอัปเกรดหมวกอาบน้ำนะครับ แนะนำเพื่อนๆมาเอาเนี่ยครับออกซิเจนตรงนี้นะครับ โหเจ้าแมงมุมตัวแดงอีกแล้ว เบื่อมันมากเลยอะ
จนมาก
ใช่ มันไม่ใช่คู่มือเราแล้วนะ แล้วข้างล่างนี่มีอัลเก้นะครับเพื่อนๆก็คือสาหร่ายให้เรากินนะครับ เนี่ยครับ ของกินใต้ทะเลนี้ผมบอกไว้เลยว่าเยอะมาก แล้วก็ลูกออสเยอะมากนะ เพื่อนๆหยิบกินได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆหิว เพื่อนๆมานี้มาตัวเปล่าได้เลยนะครับ พกแค่น้ำเปล่ามาอย่างเดียว มาเก็บอาหารข้างล่างนี้บอกไว้เลยว่าเยอะมาก เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ water flea เนี่ยครับ เนื้อมันนี้กินได้นะครับ กินได้ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เพิ่มพลังน้ำให้ด้วยนะครับ เพิ่มค่าน้ำให้เรานิดนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันเพิ่มนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปกันเลย ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงประตูนี้เลยนะครับ นี่มันจะมีห้องแลบใช่ไหมครับพี่แม็กซี่พี่โมเซ่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลย
มึงปิดห้อง
การ์ดได้มายังไงนะครับพี่แม็กซี่ เวลาการที่เราจะเปิด
ค่าจากหุ่นยนต์
ต้องไปฆ่าหุ่นยนต์ตัวหนึ่งก่อนนะคะ
บอ
อยู่ใน ถ้ำข
โอ้ฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
องมดดำใช่ไหมคะ
มันคือใช่
อยู่ถ้ำมดดำใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่
ใช่ค่ะ
อุ้ย ได้แล้ว
นี่ครับ ตรงนี้ต้องใส่การ์ดนะครับเพื่อนๆ
โอ้ ที่เขาใช้
ถ้าไม่มีการ์ดเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับ มันเปิดไม่ได้อ๋อ
ประตูเปิดแล้วอ่ะประตูเปิดแล้วอ่ะ
ตรงนี้ไงเปิดหรือยัง อ๋อ เปิดแล้วใช่ไหม
ได้อะไรเนี่ย
เนี่ยครับ ต้องกดเปิดตรงนี้ เนี่ยครับ Left Elf Charm คืออะไรอ่ะ
คืออะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ
หรอ
ไม่รู้เลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ Empty
ดูสิมันคืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แต่
Study Cost Size Chart อันนี้เปล่าที่เราขาดไม่ใช่มั้ง
เราได้แล้วเราได้แล้ว
ใช่แล้วใช่ไหมโอเค แล้วนี่หนูกดเปิดประตูหรือยังตรงเนี้ย
เปิดแล้วอ่ะมันไม่ขึ้นอะไรแล้ว
อ๋อ
เราทำอันที่สองได้บอกมีผู้หญิงเกาะกันสองคน
โอเค เราต้องกดด้วยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยมันจะมีมอนิเตอร์ให้เราดูนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนนี้ต้องรีบออกไปที่สายยางตรงนั้นแล้วล่ะ เดี๋ยวไม่งั้นเราจมน้ำตายนะครับ
หนูขึ้นไปดีกว่า
หรือจะขึ้นไปเลยใช่ไหมทันถ้าขึ้นไปเลยก็ทันค่ะ
ขึ้นไปเลยดีกว่า
เพื่อนตัวนี้ได้ค่าในออกซิเจนนี่
ใช่ ถ้าฆ่ามันจะได้ออกซิเจนนะครับใช่
อู้ออกซิเจนเต็มเลยฆ่าแล้ว
ออกซิเจนเต็มเลย
สงสารเหมือนกันน่ะ
หรือไม่ก็ไปโผล่ที่ผิวน้ำก็ได้นะครับ
มันอุตส่าห์หอบ
เอฟซีรู้หรือเปล่าว่ามันไปตรงไหนอะเมื่อกี้
เอ่อ
อยู่ตรงที่ที่มันมีทิก
ทริกน่าจะอยู่ตรงทริกมั้ง
อยู่ตรงไหนนะ
น่าจะอยู่ตรงที่ทริกแฟงอะ
ใช่ก็หนูเห็นแลบที่มันเงยหน้าขึ้นบนอะ
ทิกแฟงอ๋อ
แต่เข้าไม่ได้แลบนั้นอะจะลองดูไหม
ไป เดี๋ยวเราไปตรงแถวทิกแฟงกันนะครับเพื่อนๆ
ได้
เอฟซีเห็นอะไรบ้าง
<laughs> เห็นพี่โมเซ่ค่ะน้องลูกออส
น้องติ๊กแทปเปอร์แทปเปอร์
แอปเปิล
แทปโพนะแทปโพใช่
แทปเปอร์ เฮลิคอปปี
Hey, Fid.
เฮ้พี
เอ้ยอุ้ย
อุ้ย
เฮ้พี
ตกน้ำเฉยเลย
พี่โมเซ่ค่ะค่ะพี่โต
พี่ตอนที่เอฟซีไม่ได้อัดพี่เอฟซีคาโลมา
อ๋อ
คาล้มจากผม พี่เอฟซีคา
จริงๆเราก็ไม่กลัวไอ้คนค่ะใช่พี่โมเซ่ค่ะ
อุ้ยฆ่าตัวจี๊ดเหรอ
มัน
สงสารมัน
แล้วทุกคน
ในบ้านเรามีหนึ่งตัวแต่เราจะไม่ฆ่ามัน
อ่ะผิดนะครับ
หนูเจอ
มันก็คือเพรียนะครับ
พี่โมเซ่
ทุกคนหนูเจอคู่อริหนูแล้ว
เพรีย เอฟซีมิวเซ่ต้องไปบ้านนู้นกันพี่โมเซ่
อยากฆ่าคู่อริหนู
เดี๋ยวเราไปบ้านนู้นกันนะครับบ้านที่ว่ามันไปหาติ๊กแฟงนะครับเอ้ามีมดแดงเข้ามาตัวนึงอะ
จะฆ่าไหมอ่ะ
ไม่เอาอย่าไปทำมัน
ก็ได้นะ
ถ้ามันไม่โจมตีเราเราอย่าไปทำมัน
Hey there, buddy.
โอเคเดี๋ยวเราไป
เอ้เด็ก
What's up?
บ้านตรงฝั่งนู้นกันนะครับที่ว่าไปหาติ๊กแฟงกันนะครับเพื่อนๆ
I was talking to the ant, Pete. Oh, yeah, I knew that.
เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆในแผนที่ก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มัน <laughs> แต่ว่ามันต้องเข้าแบบ
กระโดดตรงนี้ได้นะ
ต้องกระโดดเอานะครับมันเข้ายากนะครับเพื่อนๆกระโดดไปเลย
หนูขอกระโดดมาตรง ก่อนอุ๊ยไม่ได้
ได้ไหม
ได้แล้ว
ต้องไปทีละคนพี่โมเซ่ต้องไปทีละคน
ข้างล่างน่าจะต้องโหนลงไป
อุ้ย นับแปด ฮะยังกดชิปแล้วไม่ติด
ปึ๊บโอ้โหไม่ติดเหมือนกัน
ฮะกดไม่ติดอีกแล้วสเปซอะ
ปึ๊บได้ละ
กดสเปซไม่ติด
พี่โมเซ่มาเลย
ต้องกด แบบ
เอฟซี่เดี๋ยวรอพี่โมเซ่แป๊บหนึ่ง
โอ้ย
โอเคไปเราเดินลงกันเลย
ลงไปกันเลยอู้
โอ้ย
นะครับ
Better than starving, I think.
โอเค
อุ้ยได้ไหม
มาได้แล้วเราแซน
ได้
Science!
I'm gonna get a sore neck if I walk around with my
Tan!
อะไร เนี่ย
head tilted to the side the whole time.
ปึ๊บ
ฮะ
โห
เอ
เจอห้องแลบใหม่นะครับเพื่อนๆทำไมอะ
ลำบากก็ละมันเป็นอย่างเงี้ย มันแบบมันเอียงอะเหมือนมันพังอยู่ข้างใน
ใช่มันเอียงแล้วมันพังมากเลยอะ ต้องกระโดดดีๆไป ขึ้นไป ขึ้นด้านนี้เหรอด้านนี้เข้าไม่ได้นี่
หนูขึ้น ได้อะ
This could work for my science fair project.
ขึ้นได้ไหม
ข้างบนขึ้นได้ไหม
หนูขึ้นได้นะทุกๆคนหนูขึ้นอย่างเงี้ยเรามาเดินมาตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้แล้วใช่ไหม เรากระโดดขึ้นตรงนี้
ไปกระโดดตาม
กระโดดมาตรงนี้ แล้วกระโดดขึ้นดินตรงที่มันเงื้อออกมาตรงเนี้ย
อุ้ย
แล้วเราพยายามเว้นระยะห่างจากดินที่อยู่ตรงเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยวเรา
ซี่ผ่าน
แล้วก็กระโดดขึ้นไปใช่ไหม
จะกระโดดติด เราอยู่ห่างมาหน่อยนึง
ปึ๊บ
ห้ามติดกับดินนี้เกินนะไม่งั้นมันจะโดดไม่ขึ้นนั่นแหละได้แค่นี้นะ
ไป
แล้วก็โดดมาตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
ปุ๊บหนูจะตก โอเค
ข้างล่างนี้ลงไปได้ไหมเนี่ย
ขึ้นข้างบนนะข้างบนขึ้นได้ไหม
ข้างบนไปเรื่อยๆเลยเหรอ
จะลองดูก่อนนะเพราะว่าหนูคิดว่าไม่มีทางขึ้นแล้วทุกคน
โอ้
อุ้ย
ระวังตกนะพี่โมเซ่
โอ้มาถึงตรงนี้เลย
กระโดดขึ้นไปได้ไงอ่ะพี่แม็ปซี่ เข้ายากเหมือนกันนะเนี่ย
เอื้อ ไม่ถนัดบอกมองอย่างนี้เลยอะ
โอ้โห ขึ้นยากนะครับ
ไม่ถนัดมองอย่างนี้สุด
ใช่
เฮ้ย
ปึ๊บ
ยุงกัดรัวๆเลยตอนนั้น
ต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าพี่แม็ปซี่
ปุ๊บ ตกมาข้างล่าง
เหมือนกันเลยอ่ะ
ตกเหมือนกันอ่ะจะขึ้นข้างบนได้ยังไงล่ะ
ใช่มันขึ้นไปยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นยังไง เนี่ยครับเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในก็ มาดูกันตรงนี้นะครับมันจะให้เรา เก็บตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
มันเป็นอะไรสักอย่าง
ไหนอยู่ตรงไหนเอ่ยพี่โมเซ่เห็นพี่
ตรงนี้
ตรงนี้ข้าง
โมเซ่บอกเจออยู่
ก็ตรงนี้
บนตรงนี้
อุ๊ย อะไรเนี่ยมันทิศ มันเป็นนกของมันทิศขอเก็บนะ
อ๋อเป็นแมนทิสนะครับ
ซีเก็บ ฮะ โอ้ อาของมันทิศมันทิศเคบับ โอ
Orchid Mantis Kebab นะครับก็คือให้เราเหมือนกับประมาณว่า
้ มันทิศเคบับ
น่าจะทำอาหารให้กับเจ้าตั๊กแตนแน่ๆเลยแมนทิสนะครับเพื่อนๆ
ใช่ ตัวเอมีอะไรเนาะ แล้วตรงเอมีอะไรอ่ะ
ประตู A ข้างในเข้าไปได้นะแต่ว่าปุ่มเปิดนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ที่พี่แม็ปซี่กระโดดไป เนี่ยครับ
ทุกคนลงมาเตยตรง
ปึ๊บ
A นะประตู A
เดี๋ยวลงไปรอพี่เอฟซีไปอยู่กับพี่เอฟซีก่อน อุ้ย
ประตู A เหมือนจะมีกล่องนะคะแล้วกล่องนี้ก็มีแค่เปป้าลิเทอร์2แล้วก็
เนี่ยครับ
ตอนทองแล้วก็มีแค่อันเดียวเอง
มันจะมีตู้ A อยู่ครับอยู่ข้างในเพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆต้องกระโดดอย่างที่ผมทำนะครับเมื่อกี้ เนี่ยครับกระโดดขึ้นไปอย่างนี้ ก็ขึ้นมาถึงนี้นะครับ ขึ้นมานี่ เนี่ยครับมาเรื่อยๆเลย ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็กระโดดไปที่เสาตรงเส้นไฟนี้นะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นมาบนนี้นะครับ เนี่ยครับมาเรื่อยๆ แล้วก็พยายามกระโดดตรงนี้ให้ได้นะครับ เนี่ยครับ พอกระโดดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เห็นไหมมันจะขึ้นไปข้างบนเห็นไหมครับ
Let's see what's around here.
นะครับ ตรงที่มีไฟคล้ายๆกับไฟผ่าตัดตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นช่องนะครับ ที่เข้าไปได้นะครับ มันจะเดินเข้าไปแล้วมันก็จะไปโผล่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะไปโผล่ห้องนี้เนี่ยครับ แล้วเราไปกดตู้ A ตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆ พี่เอฟซี่ไปกดมาแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้กระโดดแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป เอาชิปเบิร์ก L ต่อนะครับ เพื่อนๆ
ป้าหนูขึ้นมาได้แล้วนะ
เอ้า เนี่ยครับมันอยู่ข้างล่าง
เราขอเก็บนะ เก็บ
ของชิปเบิร์ก L อยู่ตรงนี้นะครับ
เจ็บหน่อยนึง
อุ้ยของ อุ้ยเผลอเก็บ
แล้วตรงนี้คือทางเข้าหรือเปล่า ใช่เนาะ ทางเข้า
นี่มันหัวมด
ทางเข้าหรือทางออกพี่แม็ปซี่ อันนี้คืออะไรบ้างอะพี่โมเซ่
อืม
อ้าวหัวมดหนูหยิบมาแล้วเนี่ย
อ๋อ โอเค
หยิบหนูทิ้งให้หัวมดนะหัวมดสองอันด้านหลังป้า
ข้างล่างข้างล่างตรงขา
อ๋อ หัวมอสนะครับ
จะออกทางนี้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวแล้วด้านนี้เราไปกันหรือยังอะ
ยัง
หนูคิดว่ายังนะ
That was refreshing.
เป็นทางออกหรือเปล่า
หรอ
ปุ๊บ จะปึ๊ดๆหน่อยหนึ่งแฮะ
เราเก็บแมนทิสเคบับ
แต่เหมือนมันจะมีอ่ะเราเก็บยัง
Food.
โห
โอ้ทาง
มี Supreme Marble ด้วยอ่ะ ก็เนี่ยครับเพื่อนๆ เราลงไปจากตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้
ใช่
เวลาเราลงไปจนสุดแล้วที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เนี่ยทางขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากระโดดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันจะมีทางกระโดดไม่ยากนะครับเพื่อนๆ
ตรงนี้
แต่ว่าต้องขยันกระโดดนิดนึงนะครับ หลุมมันจะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะกระโดดตามซอกหินที่เป็นปุ่มๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นก้อนหินกระโดดขึ้นมา แล้วมันก็จะขึ้นมาบนนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็เนี่ยครับจะเป็นพื้นผิวแล้ว ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับการตามหา Orchid เนี่ยครับ Orchid Mantis Kebab นะครับ พูดง่ายๆก็คืออาหารของเจ้า Mantis นะครับ เจ้า อะไรคะ
แมนทิสตั๊กแตน
ตั๊กแตนตั๊กแตนเนาะ
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนใช่ไหมคะเด็ก
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะฆ่ามันด้วย
ใช่
ๆ ใช่เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปครับเจ้า
ฮ่าฮ่า
Orchid เนี่ยครับ
No water filtration tablets needed.
Mantis นะครับ Kebab ซึ่งมันจะเป็นอาหารให้กับเจ้าตั๊กแตน เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปนะครับ ว่ารังตั๊กแตนอยู่ตรงไหน แล้วเราจะเรียกตั๊กแตนมาดูว่าเราจะฆ่ามันได้หรือเปล่า
ใช่ ยากแน่นอนยากกว่ามาเธอ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาหาสูตรอาหารสำหรับเจ้าตั๊กแตนแล้วนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาถึงจุดนี้แล้ว แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆดูคลิปอื่นใน MaMo Channel มีเยอะแยะมากมายนะครับ มีหลายคลิปหลายเกมหลายสไตล์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ MaMo Channel แล้วก็กับพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่บ๊ายบาย
บายจะถูกปะ
บ๊ายบา
โอเคนะครับ
ย